วันนี้คือวันที่เราจะมาเปิดน้ำยา เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม Sol's RNG หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับหลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มี พร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พัง อีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ สิบห้า วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชรรีโล เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับเราได้ใช้แต้ม อาร์ ไอ เอ นะฮะ ได้ทำการซื้อแพ็คนะครับผม ซึ่งเราซื้อแพ็คสามไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยากได้แพ็คสองด้วยนะฮะ แต่ว่าต้องเก็บอีกนิดหน่อยนะครับ อยู่ดีมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้มาจากอะไร อาจจะเป็นการสุ่มที่แบบได้ออร่าโหดๆหรือเปล่ามันถึงจะได้ นี่ผมอยากซื้อเก็บเก็บซื้อแพ็คสองอีกนะครับ เวลามันยังเหลืออีกสองวันกว่า ก็เก็บไปก่อนละกัน มาวันนี้เรามาเปิดน้ำยานะครับ โดยการที่เราจะสุ่ม biome กันก่อน ซึ่งเราต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้ biome ดีๆไหม ถ้าไม่ได้ก็เปิดเลยละกัน มาเปิดเสียงเกมเรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็น biome snowy ผมจะสุ่มไปรอบหนึ่ง โอ้โห windy ว่ะ อันนี้ใช้ Strength Controller นะ อันที่สองนะครับ biome biome randomizer นะ อุ้ย rainy ว่ะ เปิดเลยแล้วกัน Oblivion Potion ครับ กดไปแล้ว โอ้ Flying Dutchman ไม่มีเอฟเฟกอะไรทั้งสิ้นนะฮะ <laughs> ได้ Flying Dutchman จาก Oblivion Potion ว่ะ Low cutscene ผมปรับสักหนึ่งร้อยล้านแล้วกันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน โอเค ถ้ามันเกินหนึ่งร้อยล้านก็ให้มันขึ้นแล้วกันนะ Heavenly Potion ขั้นสองอีกสิบห้าขวดครับ เปิดไปขวดหนึ่ง Celestial Divine อีกขวดหนึ่งโอ้โห Undefine Aquatic Flame อ่าแปดแสนห้า Hyper World Flying Dutchman อีกแล้ว ต่อครับ Nihility ครับ Reverse Polarity Poseidon Virtua Hades Hades Unbound โอ้โห Chromatic อ่ะ สุดท้ายครับ หมด หมดแล้ว หมดทุกอย่าง ไม่มีแอนิเมชันใด ๆ ทั้งสิ้น เราได้ Flying Dutchman เพิ่มมาแบบ เนี่ย เป็นอะไรไม่รู้กับออร่าซ้ำๆครับ Flying Dutchman มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ได้เพิ่มมาอีก สอง ใช่ไหม โอ้โห อย่างอื่นไม่ได้อะไรเลย ผมว่าผมไม่มีโชคกับน้ำยาจริงๆนะเนี่ยใช่ไหม ต้องเปิดแบบเปิดงงๆอะ่ะ ผมจะลองใช้ Transcendent Potion ดูแล้วกัน สองหมื่น roll อีก สองหมื่น roll ต่อไปเนี่ย เราจะได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการหมุนนะ ความเร็วในการ roll speed ของเรานะครับ อ่ะดู เฮ้ย โอ้โห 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 สุ่มโคตรเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน เหลือเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เหลืออีกหมื่นกว่า roll ครับ โอเค ผมหยุดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆ อยากหา rune มากดนะ เรามี rune อะไรบ้างเอ่ย โอ้ rune เราไม่มีอะไรดีๆเลยนะครับ ถ้าเราเพิ่ม haste potion ไปอีกนี่จะเร็วแค่ไหนวะเนี่ย เราจะกด Fortune นะครับ กด Fortune ขั้น สาม นะฮะ เราก็จะกด Lucky Potion ไปสัก ห้าสิบ ขวด หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดเลย อ่ะ อยู่ สอง ชั่วโมงเลยเหรอ อ่ะ เราเปิดให้สุ่มเลยครับ เรามี Lucky กับเอ่อหลาย ๆ อย่างแล้ว โอ้โห ดูซ้ายบนดิ โอ้ซ้ายบนขึ้นแบบรัวจะจัด เดี๋ยวก่อน ปิดปิดก่อนปิดก่อน เราโดดไปเอาโชคไหม เราโดดไปเอาโชคด้วยแล้วกัน ปิด buff ก่อนนะครับ เราโดดไปเอาโชคนะ ใส่ออร่า เลิกใส่ออร่าก่อนแล้วกันนะ เรากดน้ำยา haste สามไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ๋อใช้ไม่ได้เหรอ ใช้คู่กับ Transcendent ไม่ได้หรือเปล่า อ้าวร่วง โอ้โห แล้ว map นี้เดินไกลด้วย อุ้ยมี Lucky Clover ด้วย ใบ Clover บวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ luck อุ้ย เดี๋ยวนะ ซ้ายล่างเราได้อีกเจ็ดร้อยสี่สิบ แต้มใช่ไหม เราเปิดน้ำยาได้อีกนี่ โอเค ถือว่าดีครับ กระโดดไป เออ เกือบไม่รอดฮะ เอ๊บเอ๊บโอเค เอ๊บเอ๊บเรากระโดดมาตรงนี้ครับ เอ๊บเอ๊บเก็บโชคด้วย อ่า โอเค เราจะกดแพ็คที่ สอง นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ ไอ เอ นะฮะ ก็คือตอนนี้เราได้เพิ่มมาอีก Heavenly Potion สิบ ขวดนะครับ แล้วก็ Oblivion Potion อีก หนึ่ง ขวดนะครับผม ตอนนี้เราสุ่ม biome ไม่ได้ใช่ไหมโอเค ผมกิน Haste Potion คู่ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ Haste Potion ขั้น สาม นะ มา น้ำยาไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะ น่าจะกดหมดแล้วนะครับ แต่ผมคิดอยู่ว่าจะรอ biome ที่มันดีกว่านี้ดีไหมนะฮะ เราก็อาจจะต้องไปเข้าเซิร์ฟคนอื่นนะครับ ลองดูไหม เพราะว่ารู้สึกเสียดาย biome นะ เดี๋ยวผมลองไปหาเซิร์ฟ private ที่ดีกว่านี้นะครับ ที่มันมี biome แล้วกัน โอเค เนื่องจากว่าผมได้ทำการพับจอไปดูลิงก์ private server แล้วนะครับ คือลิงก์ private server ช่องแชทตอนนี้ตายมาก <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบมีคนส่งลิงก์ biome ทุกแทบจะทุกวินาที ตอนนี้แทบไม่มีเลยนะครับ อืม คือครั้งล่าสุดก็ห่างกัน สิบ นาทีอะกว่าจะมีคนโพสต์หนึ่งลิงก์นะฮะ ก็รอรอไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ เผื่อจะเจอ biome ดีๆครับ คราวนี้ผมจะสุ่มแบบทีละอันแล้วกันนะฮะ เราจะดู cutscene ทุกอันเลย เราจะค่อยๆดู ตั้ง cutscene ไว้ที่หนึ่งร้อยล้านเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ปิดก่อนดีกว่า สิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ร้อยล้านโอเคแต่ตอนสุ่มเราจะปิดนะครับ ผมจะกิน Oblivion Potion ไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็รอถึงเวลาแค่ biome มานะครับพอ biome ดีๆมาสักหน่อยเราก็จะได้กดกัน คุณผู้ชมดู biome ที่มันให้ผมมา biome hell ที่ผมไม่ต้องการอะไรแล้วแต่ช่างมันผมไม่รอแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ลงคลิปกันพอดีวันนี้ ไปครับ Oblivion Potion ขวดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับเยอะละ โอ้โห Oblivion Potion นะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย ไม่น่าดีเท่าไหร่ครับ Galaxy ครับผม นี่ขนาด Oblivion Potion นะ อ่ะไป Heavily Potion ขั้นสองอีกสิบขวดครับอันแรกไปก่อนเลย อันเดิมเลยปะเนี่ย Galaxy หรือเปล่า หรืออะไร เออ Hyper World ครับผมไป อีก หนึ่งขวดโอ้โหสุด สุดจริงร่างกายผมเนี่ย ไม่มีโชคกับน้ำยาเลยฮะ ไม่มีจริงๆ <laughs> โอ้ไม่นะ กำลังจะสูญเสียทุกอย่างเออ เซลเลอร์ครับอ่ะต่อไปอันนี้เซเวียร์ใช่ไหม จำได้เลยสีนี้ เซเวียร์จริงๆด้วยนะครับไป ต่อไปครับ เซลเลอร์อีกหรือเปล่าหรืออะไร เออ อุ้ย Overseer เหรอ โอ้สี่สิบห้าล้านที่ผมยังไม่มี โอ้ย ถือว่าดีไหมก็ดีแหละแต่ <laughs> แต่ ไออันที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่มีดีสักอย่างเลย ไปครับอีกหนึ่งขวดฮะ อันบาวครับผมต่อไป เกลือจัดๆเกลือมากๆ เกลือมากถึงมากที่สุด อีกสามขวดสุดท้ายครับ อุ้ยอันนี้อะไรเอ่ย ก็ไม่น่าดีอยู่ดีเนาะ เปียง อ่าแปดแสนห้าใช่ไหม เออแปดแสนห้านะครับ พอเลย อ่ะ Iridescent Memory อีกแล้ว เกียร์แล้วก็ไม่รู้นะครับ ไปอันสุดท้ายครับ แล้วเราก็จบจบกันไป อันนี้อะไรเนี่ยเฮเดสใช่ไหม ออเลชบลอเลอร์เลยครับก็ว่าสีไม่ค่อยคุ้นนะ ประมาณนี้เลยกันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรดีเลย นะครับ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละถ้าเรายังไม่มีแหละเนาะแต่เรามีหมดแล้วแหละนะนอกจาก Overseer อันหนึ่งนะครับที่เราได้มาใหม่เนาะอันนี้นะครับเป็นอัน ที่เรายังไม่เคยได้นะ ก็ผมจะสุ่มต่อหลังจากเจอ biome ดีๆแล้วกันนะครับอีกน้ำยา สองหมื่น กว่าขวดอะเอ้ยไม่ใช่ สองหมื่น กว่าขวด สองหมื่น กว่ารอบนะฮะที่มันจะทำให้สุ่มเร็วๆเนาะอยู่ไหนวะบัฟอันนั้นควิกโลเหรอ อ่าเนี่ยครับชื่อสคริปต์นะครับเหลืออีก หมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง โลนะฮะ คลิปนี้คงต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจช่อง xwin ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ